ต้อนรับคุณผู้ชมคุณฟังที่เคารพทุกท่านนะคะ เข้าสู่เปิดประเด็นเด่นเค้นประเด็นร้อนในช่วงใกล้ชิดสวในวันนี้นะคะ รายการของเราได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะคะ จากท่าน Pisan Manawapat นะคะ สมาชิกวุฒิสภาค่ะ ในฐานะอดีตเอกอัครราชทูตประจำสหรัฐอเมริกา และสหภาพยุโรปนะคะ วันนี้ค่ะท่านจะมาเจาะลึกนะคะ แล้วก็มาขยายมุมมองให้เราฟังในหัวข้อที่มีชื่อว่ามองจังหวะวาระต่างประเทศ ไทยเชิญถกอาเซียนเมียนมา แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสอันดีมากๆค่ะ เพราะว่าท่านทูตพิสารอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะท่านขา
สวัสดีครับคุณอันธิยาครับ
ค่ะ ท่านคะการประชุมระดับรัฐมนตรีอย่างไม่เป็นทางการเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่เพิ่งผ่านพ้นมานี่เองค่ะ ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยเชิญมาหารือร่วมกันในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับประเทศเมียนมาแบบปุบปับแบบนี้ค่ะ ไปในเชิงระยะเวลาที่ค่อนข้างกระชั้น ท่านมองสถานการณ์นี้อย่างไรบ้างคะท่านคะ
ครับถ้าฟังจากคำอธิบายของท่านรัฐมนตรีดอน ท่านที่ปรึกษาพรพิมล ท่านเลขารัฐมนตรี ที่ออกมาเนี่ยนะครับ ก็ ต่างเน้นย้ำนะครับว่า เป็นเรื่องของผลประโยชน์ประเทศชาติที่รอไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ไทยเนี่ยพยายามที่จะทำเสริม ข้อมติหรือแนวทางของอาเซียน
ค่ะ
ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกัน คราวนี้ไอ้ที่มันเป็นข่าวเนี่ย ผมคิดว่า ทุกคนเขาเข้าใจนะครับว่าทุกประเทศต้องมุ่งที่จะรักษาผลประโยชน์
ค่ะ
และเขาก็เข้าใจว่าเราเป็นเหมือนประเทศหน้าด่านนะครับ มีพรมแดนติดต่อกับเมียนมา 2,400 กับ 1 กิโล แล้วก็มีปัญหาข้ามแดนต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นความไม่สงบ ภายในเมียนมาเนี่ยเราได้รับผลกระทบเต็มๆ ผมคิดว่าทุกคนเข้าใจ
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นปัญหาก็ต้องดูภูมิหลังนิดนึงนะครับว่าที่เมียนมาเนี่ยเขามีการปฏิวัติรัฐประหาร
ค่ะ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับ แล้วพอเดือนเมษายนเนี่ย ผู้นำของอาเซียนทั้งหมด รวมทั้งท่านนายกพลเอกประยุทธ์นะครับ รวมทั้งพลเอก มิงอองไลน์ที่เป็นผู้นำรัฐประหารเนี่ยก็ไปร่วมประชุมกันที่บาหลี
ค่ะ
เรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าอาเซียนเห็นว่ามันกระทบ โดยตรง กับความสมานฉันท์ภายในอาเซียน แล้วก็อยากที่จะ หาทางแก้ไขช่วยเหลือเมียนมาให้เขายุติความขัดแย้งความรุนแรงนะครับ ก็เลยมีข้อมติ 5 ข้อที่เรียกว่าฉันทามติอาเซียน 5 ข้อนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้นำอาเซียนครบทั้ง 10 ประเทศรวมทั้ง พลเอกมิงอองไลน์เห็นด้วยร่วมกันนะครับ ข้อ 1 กับข้อ 2 สำคัญที่สุดก็คือว่าขอให้มีการยุติ ความรุนแรงโดยทันทีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้มีการพูดจา ระหว่างฝ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งก็หมายถึงฝ่ายทั้ง ผู้นำทหารแล้วก็ฝ่ายต่อต้าน ซึ่งเขาตั้งรัฐบาล แข่งกับรัฐบาลของพลเอกมิงอองไลน์นะครับ
ค่ะ
ชื่อย่อๆว่า NUG National Unity Government คราวนี้ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้นำอาเซียนก็พยายามที่จะเดินตามแนวทาง 5 ข้อเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่สำเร็จฮะ มีการประชุมของผู้นำอาเซียน ครั้งหลังๆเนี่ยก็ลงมติไว้ว่า ในเมื่อมันไม่สำเร็จ ในเมื่อผู้นำทหารเมียนมาเนี่ยยังไม่ยอมปฏิบัติตาม ข้อ 5 ข้อฉันทามติเนี่ยซึ่งเขาเป็นคนให้ความเห็นชอบเองนะครับ ก็เลยมีมติว่า จะไม่มีการเชิญ ผู้แทนของรัฐบาลทหารเผด็จการเมียนมาเนี่ยเข้าร่วม การประชุมของอาเซียนในระดับรัฐมนตรีหรือผู้นำในด้านการเมืองนะครับ เพื่อคล้ายๆว่าเป็นการแสดงความไม่สบายใจไม่พอใจ แล้วก็เป็นแรงจูงใจว่าถ้าอยากจะเข้าร่วมเนี่ยก็น่าจะ พยายามให้มันมีความคืบหน้านะครับ
ค่ะ
เมื่อมันมีข้อมติแบบนั้นมาเนี่ยแล้วก็มีการพูดกันในการประชุมครั้งสุดท้ายของผู้นำอาเซียน ที่อินโดนีเซียเมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งท่านรัฐมนตรีต่างประเทศท่านรองนายกเนี่ยท่านไปเป็นตัวแทนของท่านนายก
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในช่วงระหว่างเตรียมการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ในนั้นเนี่ย ปรากฏว่ามันมี ความเข้าใจแตกต่างกัน คือท่านรัฐมนตรีดอนในหนังสือลงวันที่ 14 มิถุนายน ที่เขียนไปเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนกับ รัฐมนตรีต่างประเทศนอกอาเซียนเนี่ย ใช้คำว่าจากการประชุมสุดยอดครั้งที่แล้วที่ท่านไปร่วมเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย มันมีการเสนอให้ควรจะนำ ผู้แทนของรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยกลับมาร่วมปฏิสัมพันธ์กับอาเซียนได้แล้ว ซึ่งท่านก็เลยเขียนลงในหนังสือว่าจาก เหตุการณ์อันเนี้ยว่ามันมีการพูด แล้วมันมีผู้แทนหลายๆประเทศสนับสนุน
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครคัดค้านท่านใช้คำนี้นะว่าไม่มีใครคัดค้าน
อืม
ก็เลยมีหนังสือเชิญว่าขอให้มา หารือกันแบบไม่เป็นทางการที่ประเทศไทยไม่ได้เอ่ยพัทยานะครับ
ค่ะ
ลงวันที่ 14 อันนั้นน่ะมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้รัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียนรัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์โดยเฉพาะรัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์เนี่ยต้องใช้คำว่าสวนหมัด
อ๋อ
สวนหมัดด้วยการบอกเลยว่าอันนั้น มันค่อนข้างจะไม่ตรงกับความเป็นจริงซึ่งจริงๆใน วิธีการทูตเขาไม่ใช้กันนะแต่ก็เขียนตอบมาชัดเจนเลยว่าเท่าที่เขาเห็น
อ๋อค่ะ
อย่างน้อยนายกรัฐมนตรีเขาเนี่ย ได้แสดงความคิดเห็นชัดเจนว่ายังไม่ถึงเวลา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คล้ายๆว่า เหมือนกับจะฟ้องว่าท่านดอนเนี่ย พูดเกินความจริงไปนะฮะ
อืม
ส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียเขาก็ รักษาน้ำใจไทยด้วยการบอกว่าเขาไม่ว่างแต่เขาจะ ดำเนินการต่อ ภายใต้ขอบเขตของข้อมติผู้นำ
อืม
คือการทำงานของเขาในเรื่องเมียนมาเนี่ยเขาจะใช้กรอบที่ผู้นำให้ไว้ ก็คือฉันทามติ5ข้อ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เราพลาดเนี่ยก็คือเราไม่ควรจะไปเขียน
อืม
ในเรื่องการหารือถ้าเราอยากจะหารือเพราะมันเป็นเรื่องเร่งด่วน
ค่ะ
ที่ท่านดอนย้ำนะครับว่าเรารอไม่ได้เราได้รับผลกระทบเราต้องรักษาผลประโยชน์ก็เชิญมาเฉยๆโดยไม่ต้องไปเขียนอ้างว่ามันมีการพูดคุยกันแล้วว่าสามารถทำได้นะครับ
อืม
มันทำให้เขาสวนหมัดกลับมาว่าที่พูดคุยกันก็คือยังไม่ควรทำนะซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ต้องอยู่ในกรอบนี้ก็ได้
ค่ะ
ถ้าเผื่อเราจะเชิญให้เขามาพูดคุยผลกระทบ ตามแนวชายแดนนะครับแล้วก็พยายามหาข้อยุติว่าเราจะลดผลกระทบแบบนั้นได้อย่างไรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพูดแบบนั้นปุ๊บเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปเชิญกัมพูชาลาวบรูไนซึ่งเขาอยู่ไกลกว่าที่เขาจะมารับรู้นะครับว่าผลกระทบเป็นยังไงถ้าเผื่อเรามีผลกระทบแบบนั้นนะผมคิดว่า ไอ้9ปีที่ผ่านมาหรือ2ปีครึ่งที่ ท่านรัฐมนตรีพยายามใช้วิธีการทางการทูตแบบเงียบๆท่านเห็นว่ามันได้ผลมากกว่าที่จะมาลุกขึ้นมาเอะอะส่งเสียงประนามกดดันทำให้เขาโดดเดี่ยว
ค่ะ
ท่านบอกว่า ใช้แบบเงียบๆเนี่ย จะได้ประโยชน์กว่า
อืม
ซึ่งถ้ามันเป็นความจริงนะครับว่า
ค่ะ
อุตส่าห์เกรงอกเกรงใจเขาแล้วไม่กดดันพยายามเอาใจเขาให้เกียรติเขาเนี่ย แล้วการที่ท่านบอกว่าต้องทำภายในช่วงนี้เพราะว่า ปัญหามันลุกลามเยอะมากเลยรอต่อไม่ได้
อืม
มันสองประโยคนี้มันขัดแย้งกันนะคือแสดงว่าไม่ได้ผล
อืม ค่ะ
เมื่อไม่ได้ผลเนี่ยมันก็ต้องคิดนะครับว่าจะปรับเปลี่ยนยังไงผมอุตส่าห์ไปอ่าน คำแถลงของท่านเลขารัฐมนตรีว่าการนะฮะ ท่านนันทวัฒน์สามารถซึ่งท่านเป็นถึงอดีตรองผอ.
ค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองท่านรู้เรื่องข่าวกรองดีนะครับ ท่านก็ยกตัวอย่างว่าผลดีที่เกิดขึ้นจากการที่เราดำเนินการทูตแบบเงียบๆก็เช่นเขาปล่อยตัวนักโทษการเมือง
ค่ะ
ผมก็คือท่านอ้างได้เรื่องเดียวนะฮะผมก็เลยไปเปิดผมไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญเมียนมาผมก็เลยไปเปิด
อืม
Google ไปดูข่าวปรากฏว่าการปล่อยตัวนักโทษการเมืองเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วในช่วงวันวิสาขะแล้วเขาก็ใช้เทศกาลวันวิสาขะคือชาวเมียนมาหรือแม้กระทั่งขุนทหารเขาเนี่ยเขาธรรมะธรรมโมนะครับ
ค่ะ
เขาสมาธิ ภาวนากันเป็นเรื่องปกติ เขาใช้โอกาสวันวิสาขะเนี่ยปล่อยนักโทษการเมืองพันกว่าคน
อืม
นักโทษการเมืองเหล่านี้ ทำผิดในข้อหาที่ แชร์ข่าวที่เป็นภัยต่อความมั่นคง ของฝ่ายทหารเมียนมานะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เป็นความผิดรุนแรงอะไรไม่ได้ไปฆ่าใครนะครับก็เลยปล่อย ซึ่งการที่เขาปล่อยเนี่ย เราจะมาอ้างว่ามันเป็นใบเสร็จหรือ KPI ว่าแสดงว่าการปฏิสัมพันธ์ที่ไทยทำแบบนิ่มนวลเนี่ยได้ผล
ค่ะ
ผมก็ยังหา ผลลัพธ์ที่เราจะมาอ้าง
อืม
ได้เนี่ยอย่างสบายใจว่ามันเป็น สืบเนื่องมาจากแล้วในเมื่อเรา ใกล้ชิดเขาอย่างดีนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ค่อนข้างจะไม่อยากให้เขา ผิดหวังแล้วก็ ไม่สบายใจเนี่ยเราพยายามเอาใจเขาทุกอย่างเนี่ย
อืม
ถ้าผมเป็นฝ่ายทหารเมียนมาเนี่ยผมต้องให้ อะไรตอบแทนที่ไทยจะได้เอาไป คุยได้ว่าเนี่ยมาถูกทางก็เลยมีความคืบหน้าท่านดอนก็พยายามบอกนะครับว่าการประชุมครั้งเนี้ยได้ประโยชน์
ค่ะ
แต่ พอถามต่อว่าคืออะไรท่านก็จะบอกว่าเป็นความลับ
อืม อ๋อ
เขาตกลงกันในห้องประชุมไม่ให้เปิดเผย
ค่ะ
ซึ่งผมก็ ไม่เข้าใจนะเพราะผมเคยอยู่ในกระทรวงมาเนี่ย ถ้าเผื่อมันมีประโยชน์อะไรก็ตาม
ค่ะ
ที่เราจะมาพูดง่ายภาษาสื่อสารต้องบอกมาสปินได้สักนิดนึงเนี่ย เราต้องเอามาทำฮะ แต่ถ้าบอกว่าบอกไม่ได้เลยเป็นความลับเนี่ยผมคิดว่าจะทำให้ประชาชนหรือคนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
อืม
สงสัยว่ามันเป็นความลับอะไรขนาดที่แม้กระทั่งจะเอ่ยโดยไม่ต้องอ้างว่าใครพูด
ค่ะ
ใครเป็นคนแสดงความเห็นเนี่ยแล้วถ้าทำไม่ได้เลยเนี่ยมัน ไม่แข็งแรงเท่าไหร่
อืม ค่ะ จากกรณีที่เกิดขึ้นค่ะท่านมองผลดีหรือว่าผลกระทบที่มีต่อไทยเมียนมาและอาเซียนต่อกรณีนี้อย่างไรบ้างคะ
คือผลดีไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลยท่านมองอย่างนั้นค่ะ
เพราะว่า ภาพลักษณ์ของอาเซียนเนี่ยเสียหาย
ค่ะ
เกิดความไม่ลงรอยกันไม่มีความสมานฉันท์
อืม
ในอดีตเนี่ยเราเป็นผู้ก่อตั้งอาเซียนนะครับ
ค่ะ
2510 ท่านถนัดเนี่ยเป็นคนเอามาเลเซียกับอินโดนีเซียซึ่งไม่ลงรอยกันปะทะกันส่งทหารบุกซึ่งกันและกันเนี่ยเอามานั่งในห้องเพื่อให้เขาตกลงที่จะหา ทางที่จะอยู่ร่วมกันเราถึงตั้งอาเซียนขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราเคยเป็นผู้ก่อตั้งเราเคยเป็นผู้ไกล่เกลี่ย
ค่ะ
เราเคยใช้วิธีการทูตแบบไทยๆนะครับที่มันได้ผล เราเคยเป็นผู้นำอาเซียนที่ต่อต้านการบุกเวียดนามการบุกกัมพูชาของเวียดนามเราทำสำเร็จ ทั้งในแง่ของพื้นที่และในแง่สหประชาชาติเพราะเรายืนอยู่กับหลักการ
ค่ะ
ทุกประเทศรอฟังว่าไทยจะพูดว่าอะไร
อืม
ทุกประเทศในโลกรอฟังว่าอาเซียนมีท่าทีว่าอะไรแล้วเขาก็เดินตามเพราะฉะนั้นเรากับอาเซียนเนี่ยมันมีภาพลักษณ์ที่เด่นชัดนะครับ เรายืนบนเวทีโลกแบบสง่างาม
ค่ะ
แต่ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาในเมียนมาเนี่ยมันทำให้อาเซียนเนี่ยดูแล้ว
อืม
มันไปไม่ถูกเพราะว่าขนาดเป็นเรื่องภายในของสมาชิกด้วยกันเองเนี่ย
อา
เราตกลงกันแล้วเนี่ยเรายังทำตามที่เราตกลงกันเองไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วบังเอิญเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องที่มีความเห็นต่างระหว่างไทยซึ่งเป็นประเทศหลักสำคัญนะครับกับประเทศอื่นๆซึ่งเป็นประเทศดั้งเดิมนะ
ค่ะ
อันนี้ผมคิดว่ามันเสียในแง่ภาพลักษณ์ติดลบทั้งไทยทั้งอาเซียนแล้วก็พอเราอธิบายไม่ได้ว่า
อืม
แล้วไอ้ที่เราเดินแบบ นิ่มนวลมาตลอด
ค่ะ
แล้วมันไม่มีความคืบหน้าเนี่ย
อืม
ยกตัวอย่างได้อันเดียวคือเขาปล่อยนักโทษการเมืองพันกว่าคนเนี่ยนะ
อืม
มันก็เลย ถูกตั้งคำถามได้ว่าอ้าวถ้าเผื่อเรามีความเข้าใจดีทหารต่อทหารทหารเขาก็เคารพยำเกรงท่านนายก ท่านพลเอกประวิตร เรียกว่าพี่แบบด้วยความเคารพแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำไมเราไม่สามารถแก้ปัญหาต่างๆที่เราอ้างว่ามันปะทุมันดุเดือดเพิ่มขึ้นได้เลยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนั้นเราก็ ติดลบ
ค่ะ
คนที่ได้เนี่ยนะครับ คือ ฝ่ายทหารเมียนมาเพราะว่าเขาได้รับการยอมรับ
ค่ะ
คือท่านรัฐมนตรีดอนบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่การประชุมครั้งแรกนะครับ
อาใช่ค่ะ
เคยทำมาแล้ว2ครั้งเป็นเรื่อง
ค่ะ
track 1.5 track 1.5 ก็คือเป็นเชิงแบบไม่เป็นทางการเอานักวิชาการมาร่วม
ค่ะ
ก็เคยทำที่กรุงเทพครั้งหนึ่งเคยทำที่อินเดียครั้งหนึ่ง ก็ปรากฏว่า ไม่สามารถพูดอีกนะครับว่าผลคืออะไร จริงๆไอ้ track 1.5 เนี่ยเราอ้างว่าเราใช้ กติกาของ Chatham House Chatham House เป็นชื่อของอาคารสถานที่ที่กรุงลอนดอนนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นที่ตั้งของสถาบัน เพื่อการศึกษา การต่างประเทศ
อืม
และ Chatham House Rule เนี่ย มันเป็นกติกาที่มีประโยชน์ทุกคนเข้าใจก็คือว่า จัดประชุมแบบ ไม่เป็นทางการและให้นักวิชาการเข้ามาและ กฎสำคัญคือใครพูดว่าอะไรเนี่ย ให้เอาไปเผยแพร่ความเห็นได้แต่ห้ามเผยแพร่ว่าใครเป็นคนพูด
ค่ะ
มันก็เลยทำให้คนพูดเนี่ยอยากพูดเพราะว่าจะได้ไม่รู้สึกว่าจะต้อง
อืม
มาตั้งตอบคำถามหรือกลายเป็นข่าววันรุ่งขึ้นคือพูดง่ายๆว่าพูดเปิดอกหรือถอดหมวกพูดได้มันก็ช่วยทำให้เกิดความสบายใจในการแสดงความเห็นแล้วก็เกิดการผลักดันให้เกิดความคลี่คลายของปัญหาได้แต่พอเราใช้กฎ Chatham House เรา มาในทางที่ถูกต้องคือ
ค่ะ
Track 1.5 เพื่อเปิดโอกาสให้มีคน นอกวงการหรือว่านักวิชาการมาร่วมเรากลับบอกว่าเปิดเผยไม่ได้
อืม
เปิดเผยไม่ได้แม้กระทั่ง
ค่ะ
เรื่องที่มันมีสาระเป็นประโยชน์เนี่ยมันก็น่าคิดนะครับว่าทำไมถึงต้องเป็นความ
อืม
ลับลมคมในอีกอันและอีกอันหนึ่งไหนๆทำเรื่อง
อืม
1.5 แล้วนะครับผมก็ขอตั้งคำถามว่า ในเมื่อข้อมติที่พลเอก มิงอองไลน์เองเห็นด้วยเองข้อ2ว่า ให้มีการหารือกับฝ่ายต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ทำไมเราเชิญมาฝ่ายเดียว
อืม
ในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเขารวมกลุ่มกันภายใต้ชื่อ National Unity Government เนี่ย
อืม
ทำไมเราไม่เชิญเข้ามาถ้าเรากลัวว่าฝ่ายทหารพม่าจะไม่พอใจเรานะฮะผมคิดว่าเราก็เชิญเขาไปอยู่คนละห้อง แล้วเราก็ฟังเขาทีละครั้ง
ค่ะ
ถ้าเผื่อเราไม่ฟังอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเราจะมีทางที่จะยุติความขัดแย้งแบบสันติได้อย่างไรนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราควรจะเห็นใจเมียนมาทุกฝ่ายเลยนะครับ
อืม ค่ะ
เราควรจะหาทางให้เขามีทางออกที่เขาคุยกันเองได้
ค่ะ
เราไม่ควรโดดเดี่ยวเขาเราไม่ควรกดดันเขาแต่ผมคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ยโอกาสของบทบาทไทยมันมีแบบนี้แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำไมเรากลายเป็นจำเลยที่มาตอบคำถาม
อืม
ทำไมเราน่าจะเป็นฝ่ายที่มีบทบาทสร้างสรรค์
อืม
เราน่าจะเป็นฝ่ายที่เป็นพระเอกที่จะมาช่วย ทั้งพลเอกมิงอองไลน์ทั้งฝ่าย NUG แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับอาเซียนและความน่าเชื่อถือให้กับไทยเอง
ค่ะ
ผมเห็นท่านนายกท่านเดินไปไหนมาไหนเนี่ยผมชอบนะท่านเดินสง่าผ่าเผย
ค่ะ
ท่านเดินแบบชายชาติทหารน่ะคือท่านเดินยังไงท่านดูสง่างามผมอยากเห็นกระทรวงต่างประเทศเนี่ย ทำให้ท่านดูสง่างามในเรื่องเมียนมา
ค่ะ
นะครับอันเนี้ยผมคิดว่ากระทรวงการต่างประเทศในช่วงที่ผ่านมา2 ปีกว่าเนี่ย เราไม่ได้ทำให้ไทยดูสง่างาม
อืมค่ะท่านมองสถานการณ์ความตึงเครียดในเมียนมาต่อจากนี้ว่ามันจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยรวมไปถึงอาเซียนอย่างไรบ้างคะ
ก็เราอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะฮะเรา
ค่ะ
จะมีรัฐบาลใหม่
ค่ะ
ซึ่งถ้าเผื่อพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเขาได้ตั้งรัฐบาลตาม MOU ที่เขาประกาศเนี่ยไม่ว่าใครมาเป็นนายกหรือรัฐมนตรีก็ตามเนี่ยผมคิดว่าแนวทางที่เขาพูดมาทั้งสองพรรคเนี่ยและตามที่อยู่ใน MOU เนี่ยมันเป็นแนวทางที่ดีนะครับ
อืม
เป็นแนวทางที่เราอยากจะกลับมามีบทบาท อีกครั้งหนึ่งบทบาทที่แข็งขันในอาเซียนและในเวทีระหว่างประเทศ
ค่ะ
แนวทางของพรรคก้าวไกลได้เอ่ยย้ำถึงเรื่อง มนุษยธรรมซึ่งผมว่าเป็นแนวทางที่ดีคือท่านดอนท่านก็ทำนะครับท่านเป็นประธานเองใน Task Force ด้านมนุษยธรรมแต่การที่พรรคที่จะเข้ามารับตำแหน่งหน้าที่ภาระแบบนี้แล้วก็เอ่ยถึงมนุษยธรรมเนี่ยไอ้มนุษยธรรมคำนี้มันทำให้ไทยดูดี
ค่ะ
มันคือเราช่วยอยู่แล้วแต่ทำไมภาพลักษณ์เราดูไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราจะช่วยอยู่แล้วแล้วทำให้ภาพลักษณ์เราดูดีมันน่าจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นมนุษยธรรมอันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราทำทั้ง2 ต่อ 2ทั้งในกรอบอาเซียนแล้วเราก็เป็น โฆษกที่จะให้ประชาคมระหว่างประเทศเขาได้เข้ามามีส่วนช่วยเนี่ยอย่าลืมนะครับถ้าเราช่วยทุกฝ่ายในเมียนมาเนี่ยไอ้ความรู้สึกที่ดีเนี่ยมันจะมีอยู่กับประชาชน อยู่กับคนที่สักวันหนึ่งเขาจะขึ้นมาเป็น รัฐบาลเป็นใหญ่เป็นโตในประเทศเขาเนี่ยไอ้ความรู้สึกดีๆแบบนี้เนี่ยเราน่าจะสร้างมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่า ความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีที่สุดเนี่ย
ค่ะ
คือการที่เราให้คนรอบๆบ้านเราเนี่ย เขานิยมไทย เขารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณเขารู้สึกขอบคุณซึ่งขนาดเนี้ยหมอตามแนวชายแดนทำอยู่แล้วทุกวันนะฮะ
ค่ะ
ดูแลคนเมียนมาชาติพันธุ์แบบไม่ดูว่ามาจากฝ่ายไหน
อืม
เป็นชาติพันธุ์อะไรเขาดูเพราะเขามีความเป็นมนุษย์ที่จะต้องได้รับการรักษาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำดีๆอยู่อย่างเงี้ยถ้าเผื่อเราสามารถที่จะมาเปลี่ยนมันเป็นเครดิตให้กับประเทศมีบทบาทที่ดีเนี่ยผมคิดว่าใครก็ตามที่เขาจะมาเป็นรัฐบาลต่อจากรัฐบาลทหารเนี่ยเขาก็จะดีกับไทยแต่ถ้าเราเลือกอยู่ข้างเดียวนะครับหรือทำให้เขารู้สึกว่าเราเอียงไปข้างหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องคิดนะครับว่า ระยะยาว หรืออย่าไปว่าอินโดนีเซียว่าเอียงไปอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ
เอาแต่ฝ่ายตะวันตกที่จะสนับสนุนฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเผด็จการ คือเราอย่าไป ให้คำจำกัดความประเทศนั้นประเทศนี้ว่าอยู่ในฝ่ายต่อต้าน เพราะว่ารับอุดมการณ์มาจากอเมริกันตะวันตก เขาก็ทำเพื่อผลประโยชน์เขา เราก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของเรา
อืม
มันไม่มีอุดมการณ์อะไรฮะมันมีแต่เรื่องผลประโยชน์ไอ้ผลประโยชน์อันนี้เนี่ยถ้ามันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยเราทำเถอะครับ
ค่ะ
เพื่อทำให้มีความสงบ ภายในเมียนมาประเทศเขาแบ่งแยกเดือดร้อนมานานแล้วเนี่ยเรา
ค่ะ
ดีกว่าเขาเรา เจริญกว่าเขา ผมคิดว่าเราต้องทำต่อ
ค่ะท่านทูตพิศาลในฐานะณวันนี้ดำรงตำแหน่งในฝ่ายนิติบัญญัติอยากจะฝากอะไรไปยังฝ่ายบริหารทั้งที่รักษาการอยู่รวมไปถึงจุดเปลี่ยนผ่านที่จะมีการฟอร์มทีมรัฐบาลชุดใหม่ถึงท่าทีทางการทูตของประเทศหลังจากนี้ค่ะเชิญค่ะ
ครับเราต้องมีบทบาทที่แข็งขันอยู่บนหลักการ เราต้องกลับมามีบทบาทสำคัญในอาเซียน คนที่จะมาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับ อย่าทิ้งบทบาทของกองทัพ กองทัพไทยเนี่ยจะเป็นตัวจักรสำคัญที่จะสร้าง สันติภาพที่จะทำงานร่วมกับ คนที่อยู่ในเมียนมาที่เขาคุมกำลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ย เพิ่มขีดความสามารถให้กับกองทัพ
ค่ะ
ถ้าเราเคยมี F-16 รุ่นเก่าๆนะครับ หาเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดให้กับกองทัพอากาศ เพื่อป้องปรามไม่ให้มิก 29 เนี่ยมันบินเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ
อืม
แล้วก็ให้ลองมีอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยที่เรียกว่า เติมพลังอำนาจต่อรอง
ค่ะ
ให้กับรัฐบาลใหม่ แล้วก็ใช้ทหารให้เป็นประโยชน์ในการทำงานร่วมกับ ไม่ว่าใครก็ตามจะมาเป็นใหญ่
ค่ะ
ในเมียนมาทหารเมียนมาจะยังคงมีบทบาทสำคัญตลอดไป
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำงานกับเขา เราต้องไม่โดดเดี่ยวขณะเดียวกันเนี่ยไม่ต้องไปเอาใจจน เราเสียความสง่างาม
ค่ะ
เราต้องมีความสง่างาม เขาถึงจะมาเคารพเรา และเมื่อเขาเคารพเราและเขารู้ว่าเราหวังดีต่อเขาเนี่ย
อืม
เขาจะยินดีที่จะ ร่วมมือกับเรา
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ถือว่าครบถ้วนทุกประเด็นแล้วก็ชัดเจนทุกมุมมองมากๆทางรายการทันข่าววุฒิสภาของเราต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะท่าน Pisan Manawapat สมาชิกวุฒิสภาในฐานะอดีตเอกอัครราชทูตประจำสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปที่ท่านมาเจาะลึกสะท้อนมุมมองในหัวข้อมองจังหวะวาระต่างประเทศไทยเชิญถกอาเซียนเมียนมาวันนี้ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณลำพิยาครับ
สวัสดีค่ะ